สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย วันที่ยี่สิบ
ห้าครับผม
ค่ะ
<laughs>
ยี่สิบห้า
ครับ
พฤษภาคมหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชีย
ครับ
อ่าสิมาวิเคราะห์แนวทางร่วมกันกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ กับ เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขสองตัวบนค่ะ เลขสองตัวบนแต่ว่า เอ่องวดว่าหันนี้น้ำเชี่ยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิเข้าเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ อ่า พอเลขเข้าเราก็เฮ็ดเป็นค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะก็จะมีปูปูสมชายแล้วก็ อ่าพอชลบุรีสูตรเดินดีบนที่อาจารย์พานทองเพิ่น สอนให้เก่ามาเชียร์เนาะ
แม่นครับ
ค่ะขอบกราบขอบพระคุณข้อมูลตัวเลขของปูแล้วก็พอชลบุรีอาจารย์พานทองเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็มาเชียร์เบิ่งอันนี้
โอ้
<laughs> ไฟ
เรียกพลังงานบ่นี่
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม อากาศของแท้เลยดีค่ะนี่
แม่น
ว่าหันนี่ลงเม็ดแห้งค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ด้านหลังนี่มืดคักแล้ว
แต่ว่าแป๊บเดียวว่าหันมื้อเช้านี่ตกเนาะ
ครับ
มื้อเช้าตก
เบิ่งนั่น
ป๊า
มืด
ด
แต่ว่าน้ำเชี่ย มีมีมีวงกลมอยู่นั่น
นั่นเห็นบ่ ศูนย์อีกน้ำเชี่ยมาเจ็ดกับ เจ็ดกับศูนย์เนาะ
ครับ งามครับบ่พี่น้อง
งามเนาะค่ะ หน้าฝนเนาะค่ะ ทางหลังบ้านน้ำเชี่ยทางผิดเด้อค่ะท่านผู้ชม
มืดมาแล้ว
เบิ่งบ่ได้ค่ะมืดมากค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะถอยถอย
อ่า
เอาค่ะตัวเลขเพิ่นกะ อ่างวดว่างหันเนาะค่ะ สามสำนักนี่ชนกันเก่าสามสำนักเลย
ครับ
เก่ามาอีหลีค่ะท่านผู้ชม
จริงๆเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายงวดอยู่เฮ็ดย้อนไปแต่ว่าเอามาให้เบิ่งแค่งวดว่างหันเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ที่เรารู้คือว่าชนตัวไหนวิ่งได้เลยครับผม
ค่ะชนตัวไหนวิ่งได้เลย แต่ว่าถึงจังไหนก็ไปถาน้ำเชี่ย อ่ารอๆวันที่สามสิบอีกเนาะ ค่ะเกตสำนักกันเด้
สรุป อืมครับแมนแมน
ที่เพิ่นถาเฮา
ครับ
ว่าเฮาทันได้ข้อมูลมาเต็ม หมดค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์บอก เอฟ ซี เพิ่นนะ
ครับผมขอแจ้งรายละเอียดดังนี้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ บ่มีการกักตัวเลขของอาจารย์ชายแดนเด็ดขาดเลยครับพี่น้อง
<laughs>
ก็มาเชื่ออยาก จะนำเสนอแต่ว่าอาจารย์เพิ่นท่านได้แล้วครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับโทรไปล่าสุดเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้แล้วครับผมครับ
ก็ก็บ่รู้ คือกันค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคันเลขเข้า เพิ่นก็ว่าทางช่องกัก
บ่มีกักเลยครับพี่น้อง
มีแต่อยากปล่อยค่ะท่านผู้ชม
มีแต่อยากปล่อยครับ
มีแต่อยากปล่อยมื้ออื่นเป็นอาจารย์ไส้แดนมื้ออื่นเป็นอาจารย์ไส้แดนค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าสามตัวเนาะ
แม่น
ค่ะอยากเฮ็ดจังซั่นคือ
ครับ
เอ่อ เพิ่นเฮ็ดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตัวเลขยังบ่ได้ แล้วก็น้ำเชียกับกองมาเชียก็บ่สามารถที่จะไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งได้ค่ะ
แม่น
แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์ว่าอาจารย์ชายแดนนั่นปล่อยแล้วอยู่ที่อื่น เพิ่นก็เคยเว้าแล้วเพิ่นบ่ไปไสค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นบ่ไปไสเพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้ว อ่าเว้าเทื่อเดียวก็คือจบเพิ่นก็อยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ก็มาเชียร์เขาบอกว่าก็
ค่ะ
บ่ต้องตั้งความหวังหลายเนาะบ่ว่าอิหยังก็ได้ครับผมเลขก็ก็เป็นเพียงแนวทางครับพี่น้องเนาะครับผมเบิ่งเอา
แม่น ค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็ฟุกเข้าแต่ว่าเพิ่นก็เข้าสามตัวเรื่อยอยู่เนาะปีนี้เนาะ
แม่น ครับผม
ค่ะ
ก็รอเพิ่นก่อนครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
อ่าน้ำเชียก็รอคือกันล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
รอบ่ไหวก็จักจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เอามันทันใดก็คือบ่ทันใดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็รู้จักนิสัยเก่ามาเชียกับน้ำเชียอยู่ดอกค่ะ
แม่น จักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังครับผมมีแต่อยากให้พี่น้องเบิ่งครับ
อืม คันรู้ว่าเลขถูกนี่สิสิพ่อว่านำอยู่ <laughs> อันนี้เราบ่รู้ว่าเลขจะเข้าจะหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อประกบอยู่นี่ล่ะค่ะ ประกบเอ่อเซียนอ่าทางช่องของน้ำเชียนี่ล่ะค่ะ ประกบอ่าคันน้ำเชียประกบอีกสำนักหนึ่งพันเข้าอีกแต่สำนักหนึ่งคันเฮาเล็งไว้แล้วเอ่อว่าจะประกบพี่ต้อยกับปู่จังซี่ผันไปเข้าคู่ทางค่ะคันไปประกบพี่ต้อยกับพี่ประกายจังซี่อ่าก็ไปเรียกอ่าสูตรเพิ่นมีสูตรหนึ่งสูตรสองก็ไปเรียกตัวผิดมาค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าการบ้านนี้น้ำเชียกะกับเก่ามาเชียก็ได้ทบทวนเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสามสำนักนี่ค่ะเอ่อปู่นี่พี่น้องก็เห็นข้อมูลของปู่เนาะค่ะเดินดีค่ะงวดเอ่อฉบับนี้บ่ได้ลงเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันนี่ค่ะฉบับนี้บ่ท่านบ่ได้ลงแต่ว่าพี่น้องเห็นตัวเด่นของแต่ละสำนักแล้วค่ะปู่เพิ่นได้หากับเก่างวดว่าหันนี่สูตรนี่ที่เดินดีค่ะทำเป็นทุกที่เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ที่อาจารย์พานทองเพราะว่าเพิ่นเป็นคนบอกอ่าน้ำเชียกับเก่ามาเชียคนแรกค่ะสูตรนี้เก้าศูนย์หนึ่งค่ะงวดว่าหันพอชลบุรีได้เก้ากับสี่ค่ะเก้าชนกันสามสำนักดึงเก้ามาค่ะท่านผู้ชมที่เหลือก็มีห้าศูนย์หนึ่งสี่ค่ะเอามาประกบกับเก้า เก้าศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เข้าเก้าศูนย์อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะบ่ได้ลงว่าหั่นเนาะ
เก้าศูนย์ ครับ
ค่ะมาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะนี่นี่ค่ะ ปูเพิ่นได้สองกับสี่ค่ะปูเพิ่นได้สองกับสี่แล้วก็ อาจารย์พานทองสามสี่ห้า ค่ะสามสี่ห้า ค่ะ ระวังเลขสามตัวออกเด้อค่ะสามสี่ห้านี่ค่ะ ระวังเลขสามตัวนี่ออกค่ะปีที่แล้วออกเด้อค่ะ พอชลบุรีสองกับเจ็ดค่ะท่านผู้ชมนี่เบิ่งตามรอยเก่านี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สองกับสี่ของปูนี่ สองกับสี่เด่นค่ะท่านผู้ชมสรุปว่าได้เด่นสองกับสี่ค่ะ ประกบคู่ สองตัวบนค่ะก็ได้สองสอง สองสามสองสี่สองห้าเอ้าสี่สองค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สี่สามสี่สี่สี่ห้าค่ะตัวกันนะคะท่านผู้ชมเกตสองและเกตสี่ค่ะเกตสองและเกตสี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอค่ะ ถ้าเป็นครึ่งงวดว่างหันนี่เนาะ ค่ะ เพิ่นส้นกันหมดเลยสามสำนักนี่ นี่ค่ะ สามสำนัก แต่ว่า เพิ่นส้นกันสามสำนักนี่ส้นกันผู้ละสอง ค่ะ สำนักนี่ก็ส้นกันสำนักนี่ก็ส้นกัน น่าจะส้นกันสามคืนนี้เนาะ
ครับ
ค่ะจะได้ประกบง่ายๆนะคะท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งเนาะค่ะงวดนี้ลองเบิ่งค่ะ นี่นะคะ เลขจะว่านี้ สามสี่ห้าค่ะท่านผู้ชมสามสี่ห้า นี่นะคะแคปหน้าจอค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขชนตัวใดแห้งก็มาเชีย
ชนสองกับสี่แล้วครับผม
แต่ว่าสองกับสี่บ่กอดกันมาดิ
เนียน
ถ้าเฮาเฮ็ดตามสูตรของปู
ครับ
ปูเพิ่นจะบ่กอดกันมาหรือว่าจะเป็นงวดนี้ก็บ่รู้นะคะท่านผู้ชมสองสี่นี่
ไปชนเหล็กปูพอดีเนาะ
ค่ะเพราะว่าสองกับสี่ดังมากบน ค่ะซึ่งแม่ออยดับสี่ ไปเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮามักเฮาก็จะจัดเอาเนาะ
ครับ
ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ตามที่พี่น้องเห็นนะครับผมงวดนี้ชนสองตัวครับพี่น้อง
ค่ะ เนาะ
ชนสองตัวครับผมงวดว่าหันส้นเก่าครับ
ปาดเก่าคักเนาะก็มาเชียงเนี่ย
เก้าทั้งสามเลย
อืมบัดนี้ตัวที่เหลือก็แค่ว่าสามสามตัวหรือสี่ตัวเนาะ
แม่นครับผมตัวประกบกับบ่หลาย
เดี๋ยวนะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียบ่ได้เอาหลักร้อยให้พี่น้องเบิ่งนำ
ครับ
ค่ะหลักร้อยงวดนี้ได้ตัวใดคือก็มาเชียร์
หลักร้อยวันนี้ได้สี่ห้าหกครับผม
ค่ะงวดว่าหันได้
สองห้าหก
สองห้าหกค่ะ
เข้าที่หก
เข้าที่หก
ผลมาแล้ว
งวดนี้ได้สี่ห้าหก
ครับผม
ลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์หรือบ่มาเทียบให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เพราะว่าว่างหันนี่สามสำนักเพิ่นได้เก้าศูนย์ค่ะหลักร้อยน้ำเชียร์นำเสนอของแม่ เอฟ ซี เพิ่นกับเขาอยู่ค่ะ งวดนี้ลืมเอามาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็สิบอก เอฟ ซี แต่ว่าคลิปนั่นหลักร้อยลงไปแล้ว
ครับผม
อ่าสี่ห้าหกค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ระวังเลขเบิ้ลเด้อค่ะท่านผู้ชมสองมันส้นกันแห้งกับสี่
แม่น
สองสองสี่สี่จังสี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ